สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นเรื่องราวของการแก้ปัญหาของ สนิมกินโครงมันผุนะครับโดยการโป๊แดงอุดรอยสนิมกินเพราะว่าเวลาสนิมกินมันจะเป็นรอยบุ๋ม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 เนี่ยครับ เป็นรอยบุ๋ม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  ไม่เรียบนะครับผิวงานไม่เรียบเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจากที่ประสบการณ์ทำมามันจะเกิดกับรถยามาฮ่าเยอะ จากซูซูกิไม่ค่อยเป็นนะครับส่วนมากรถที่ทำคือยามาฮ่าจะผุง่ายเหล็กจะผุง่ายนะครับ แล้วก็โป๊ด้วยโป๊แดงนะครับทิ้งให้แห้งนะครับ โป๊ ครับโป๊อุดรอยไว้นะครับที่ตรงไหนมันมีรอยบุ๋มบุ๋มบุ๋มก็อุดอุดไว้ครับโป๊ทิ้งไว้ ครับทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับก็แห้งนะครับครึ่งแล้วเราค่อยขัดนะครับขัดเอาโป๊แดงมันจะเป็นรอยบุ๋มบุ๋มอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นรอยนะครับ เราต้องโป๊หลายๆรอบนะครับ อย่างที่เห็นนะครับมันจะเป็นรอยบุ๋มๆนะครับรอยสนิมมันกินสวิงอาร์มนะครับ ก่อนโป๊แดงเราก็พ่นสีรองพื้นนะครับสักชั้นหนึ่งนะฮะให้เต็มๆนะครับเพื่อว่าสีรองพื้นจะได้เกาะกับเหล็กนะครับแล้วเราค่อยโป๊อีกทีนะครับ มันจะได้อยู่แน่นถ้าเราโป๊เลยไม่ได้ครับมันไม่ติดเหล็ก ครับโป๊แดงมันจะไม่ติดเหล็กนะครับเพราะนั้นเราต้องพ่นสีรองพื้นไปก่อนนะครับเป็นการพ่นสีรองพื้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ขัดใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดหน่อยนะครับหยาบนิดนิดนึงก็ได้ไม่ถึงกับละเอียดมากตอนนี้นะครับเราขัดโป๊แดงออกเราก็จะเห็นนะเป็นรอยบุ๋ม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 เนี่ยนะครับ สีโป๊แดงก็จะไปอุดรอยสนิมกินนะครับเยอะเลยเห็นไหมครับ เมื่อกี้เราจะมองไม่ชัดพอเราอย่างนี้เราจะเห็นชัดเลยนั่นแหละครับที่เป็นรอยบุ๋มๆนะถ้าเราไม่อุดเวลาพ่นสีมามันจะไม่สวยมันก็จะไม่เรียบก็เป็นหลุมๆๆๆนะครับวันนี้เราก็อุดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็พ่นสีรองพื้นอีกทีหนึ่งแล้วก็พ่นสี จริงนะครับ ต้องทำแบบนี้ครับใจเย็นนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาสนิมกินโครงรถนะครับ อย่ารีบพ่นสีนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับ มันมีรอยอะไรอย่างนี้เราก็อุดด้วยโป๊แดงนะครับ ไม่ยากครับทำรถเก่าไม่ยากแค่ใจเย็นนะครับไม่ต้องเก่งแค่ใจเย็นนะครับ ลองผิดลองถูกกันไปนะครับ อันนี้เป็นโครงของสวิงอาร์มของ Yamaha JR นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ เราก็โป๊โครงก็มีรอยนะครับมีรอยเหล็กเนี่ยมีรอยอย่างเงี้ยผุ นะครับอันนี้ผุเห็นไหมเป็นรอยบุ๋มบุ๋มบุ๋มสนิมกินนะครับแล้วก็อุดแล้วก็ขัดให้เรียบนะครับ สนิมกิน ครับ เดี๋ยวเราก็จัดการ เนี่ยหลังจากที่ อุดเสร็จแล้วเราก็พ่นสีจริงอันนี้เรา ใช้สีบอลเกล็ดรองพื้นคันนี้เราต้องการทำเป็นสีแดงนะครับคงเป็นสีบอล ครับบอลเป็นเกล็ดนะครับ อันนี้เราใช้สีของนิปปอนเหมือนเดิมนะครับ จำเบอร์ไม่ได้เดี๋ยวเวลาผมเสร็จแล้วผมจะ รีวิวให้ชมอีกทีว่าผมใช้สีเบอร์อะไรนะครับ คันนี้จะเป็นสีแดงมุกนะครับสีแดงสีแดงแก้วพูดผิดขอโทษครับจะเป็นสีแดงแก้วนะครับคันนี้ การทำสีแดงแก้วเราต้องรองพื้นด้วยสีบอลเกล็ดนะครับมันถึงจะเป็นสีแดงแก้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้ชมทุกวันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ